สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การรายงานผล การปฏิบัติงาน การเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ดิฉัน นางสาว Pimlada Chotpreechathananan ครูผู้ช่วยแผนกวิชาอาหารและโภชนาการ วิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรี
ประวัติผู้เข้ารับการประเมิน ข้าพเจ้าเกิดวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น เข้ารับราชการเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประวัติการศึกษา ข้าพเจ้าจบระดับอนุบาลและประถมศึกษาจากโรงเรียนอนุบาลขอนแก่น จบระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนขอนแก่นวิทยายน จบระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ และประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาวิชาอาหารและโภชนาการ จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาขอนแก่น และจบระดับปริญญาตรี สาขาวิชาอาหารและโภชนาการ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ด้านการจัดการเรียนการสอนภาคเรียนที่หนึ่ง หนึ่ง วิชาหลักการประกอบอาหารครอบครัว สอง วิชาอาหารและเครื่องดื่มสมุนไพร สาม วิชาใบตองและแกะสลักเพื่องานอาหาร สี่ วิชาการควบคุมคุณภาพและความปลอดภัยในงานอาหาร และ ห้า วิชากิจกรรมองค์การวิชาชีพหนึ่ง งานที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง งานส่งเสริมผลผลิตการค้าและประกอบธุรกิจ มีหน้าที่ดำเนินงานร่วมกับบุคคล ชุมชน องค์กร หน่วยงานภาครัฐและเอกชน เพื่อรับงานการค้า รับจัดทำ รับจ้างผลิต เพื่อจำหน่าย การหารายได้ระหว่างเรียน และเป็นผู้ช่วยงานอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี มีหน้าที่สนับสนุนดูแล ติดตามการฝึกประสบการณ์ในสถานประกอบการ และแก้ไขปัญหาต่างๆ และทำงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายตามหน้าที่ องค์ประกอบการประเมินด้านการปฏิบัติตน วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์กิริยาท่าทาง และพูดสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้บังคับบัญชาเพื่อนร่วมงานผู้ปกครอง นักเรียน และบุคคลอื่น ข้าพเจ้ามีเจตคติเชิงบวกต่อประเทศชาติ และปฏิบัติตามกฎระเบียบหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นราชการ คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักศาสนา เข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนศาสนกิจของศาสนา จารีตประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่น วัฒนธรรมของชาติ มีจิตบริการและสาธารณะ นอกจากนี้ ข้าพเจ้ายังต่อต้านการกระทำของบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่ส่งผลต่อความมั่นคงของชาติและสังคมโดยรวม จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีการพัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง ติดตามความเปลี่ยนแปลงด้านวิทยาการ เศรษฐกิจ สังคม ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ ข้าพเจ้าไม่อาศัยวิชาชีพ แสวงหาผลประโยชน์ที่ไม่ถูกต้อง ทำงานร่วมกับผู้อื่น โดยยึดหลักความสามัคคี เกื้อกูลซึ่งกันและกัน ข้าพเจ้ามีความรัก เมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือ ส่งเสริม สนับสนุน ให้นักเรียนทุกคน ด้วยความเสมอภาค และยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาต่างๆ ในการทำงานและการดำรงชีวิตของตน จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่การสอนอย่างเต็มความสามารถ เข้าสอนตรงเวลา ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ตระหนักในการให้ความรู้และทักษะที่ดีให้กับนักเรียน โดยมีกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย พร้อมทั้งปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ข้าพเจ้ารู้จักให้อภัยเมื่อนักเรียนกระทำผิด และพร้อมช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนประสบความสำเร็จ และพร้อมเป็นที่พึ่งให้กับนักเรียนตลอดเวลา จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้ามีเจตคติที่ดีต่อวิชาชีพครู โดยปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู พร้อมมุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงาน ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และพร้อมพัฒนาทักษะวิชาชีพ พัฒนาความรู้ให้ทันต่อเหตุการณ์ปัจจุบัน องค์ประกอบการประเมินด้านการปฏิบัติงาน การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้านำผลการวิเคราะห์หลักสูตรมาใช้ในการออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญ ตามหลักสูตร โดยมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ครอบคลุมเนื้อหา และมีความหลากหลาย มีการเลือกใช้สื่อเทคโนโลยีที่สอดคล้องกับการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่เหมาะสม และสอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดสภาพแวดล้อมและบรรยากาศที่ส่งเสริมต่อการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ มีการจัดทำข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อนำข้อมูลมาช่วยเหลือ ดูแล ติดตามนักเรียน และมีการอบรมบ่มนิสัยให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรมที่ดีงาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ทั้งทางด้านทักษะวิชาชีพ และทักษะอื่น เช่น ทักษะทางด้านภาษา โดยมีการเข้าร่วมอบรมกับสถาบันขงจื่อ เส้นทางสายไหมทะเลใต้ ในทักษะภาษาจีนเบื้องต้น และยังมีกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครู ทั้งในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษา การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าให้ความร่วมมือในการทำงาน และยึดหลักการทำงานเป็นทีม โดยมีหัวหน้าแผนกวิชาคอยกำกับ ติดตาม ดูแล และแก้ไขปัญหา เพื่อให้งานที่ได้รับมอบหมายสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี มีคุณภาพ บรรลุวัตถุประสงค์ พร้อมทั้งนำปัญหามาปรับแก้ไขเพื่อพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจภาระงานของสถานศึกษาเกี่ยวกับงานฝ่ายบริหารทรัพยากร ฝ่ายวิชาการ ฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา และฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ และมีส่วนร่วมปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเหมาะสม การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้ามีความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำความรู้มาประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ เพื่อให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ และข้าพเจ้ามีการพัฒนาทักษะทางด้านภาษา และนำมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนที่ได้รับมอบหมาย ทั้งหมดนี้คือผลการปฏิบัติงานในตำแหน่งครูผู้ช่วยตลอดระยะเวลา หก เดือน
ขอขอบคุณผู้บริหารคณะกรรมการที่ให้เกียรติรับชมวิดีโอในการประเมินในครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ